อ้าวนะครับ สำหรับด้านการแพทย์นะครับทางเทคโนโลยีชีวภาพคือการนำจุลินทรีย์มาสร้างสารปฏิชีวนะ อันนี้เรารู้จักกันมาทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่เราก็มาจัดกันให้อยู่ในรูปนี้ เรามีการนำจุลินทรีย์มาสร้างสารปฏิชีวนะขึ้นมา สารตัวนี้ก็เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ ด้วยวิธีทางพันธุวิศวกรรม ก็สิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยพันธุวิศวกรรม นี่คือยาครับที่เราผลิตได้ ครูรู้แล้วนะว่าทำไมพวกเธอถึงสอบตก หลายคน ไม่ได้บันทึกการคิด การหากรุ๊ปเลือด เนี่ยครูดูตั้งจากสมุดแล้วหลายคนไม่มีเลย นี่คือโรงงาน ผลิตยานะครับผลิตยา ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ องค์กรเภสัชกรองค์การเภสัช กำลังปั๊มยาน่าดูนะ ฮะ สมัยไหนแล้ว มวย ผมยาวด้วยไหม แน่ ยาสีเหลืองด้วยเอ้สีชมพู เมื่อกี้สีชมพู อะไรมาว่าบท สีชมพู แหมพูดพลั้งปากนิดเดียว ไม่ได้ทีเดียวนะพวกเธอเนี่ย อันนี้ก็ เป็นนัก เป็นอะไรเนี่ย ยาปริญญานี่จะทำอะไรจะจบอะไรมา จบวิทย์คณิตนะครับ ก็มีการทำไม เรียนจบวิทย์คณิตมาแล้วก็เรียนเภสัช อันนี้ก็เป็นนักวิทยา นะ ยา ฮะ ยาต่างๆ อันนี้ก็ยาที่ได้จาก หลังจากที่เราจะเห็นว่าครัวภาพนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้เราเห็นว่ายานอกจากได้เป็นยาปฏิชีวนะแล้วยังก็ต้องใช้สารจากเขาเรียกว่าพวกนี้คืออะไร พวกนี้คืออะไรครับ ยาอะไรครับเป็นกี่เรื่องแล้วเรียกว่าอะไร มีกะโหลกด้วย <laughs> เอามาประกอบเป็นยา เราเรียกว่าเป็นยาอะไรครับ ยา อันนี้ก็ใช้การใช้เทคนิค Recombinant ตัดต่อยีนนะครับ อันนี้ก็เป็นอันใหม่นะ อันใหม่ติดต่อใหม่ นี่คือความเจริญก้าวหน้าของด้านการแพทย์นะครับทำให้คนเราเนี่ยตาย มีอายุยืนนานขึ้นนะ แต่คนเราก็มีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นมาเช่น โรคอีโบลาอย่างเงี้ย โรคเอดส์เงี้ย เป็นโรคเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับ โรคเอดส์เนี่ยนะ แต่อีโบลาไม่รู้เป็นโรคอะไรนะแต่มันพอเป็นปุ๊บตายปั๊บเลย โรคที่เกิดทางแอฟริกา แล้วก็มีวงตีเอาอีโบลาขึ้นมา แต่คุณจำได้ว่าอีโบลานี่คือโรคที่หนึ่งที่ตายเร็วมากเลย ส่วนที่โรคที่ยังรักษาไม่หายคือโรคเอดส์นะครับ รักษาไม่หายเลย แล้วก็พบว่า วัยรุ่น เด็กๆเนี่ยเป็นเอดส์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วยังใช้การตรวจวินิจฉัยโรคนะครับ การผลิตแอนติบอดีโมโนโคลนขึ้นมานะ ชุดตรวจยาบ้าเดี๋ยวนี้ก็ตรวจง่ายนะครับ ครูก็ตรวจหลายคนแล้วพวกเราเนี่ยออกไปหลายคนแล้วเหมือนกัน ไปกินทำไมเรารวมเป็นบ้าแล้วยังกินอีกนะยาบ้า แพงนะเม็ดหนึ่ง300อะไรเนี่ย ยิ่งถูกจับยิ่งแพง สมัยก่อนเรียกยาม้า ครูโดนหลอกกินไม่ตื่นไม่หลับสักทีนะ ทั้งคืนเลยอยู่ไม่หลับสักทีเข้าค่ายลูกเสือเพื่อนมาตั้งมาแล้ว10 กว่าปีแล้วนะแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ หายาก การตรวจหาเชื้อแบบ PCR นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการแพทย์ ก็ เป็น กระบวนการเทคโนโลยีชีวภาพ เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบ การรักษาโรคแบบใหม่ๆเรื่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าดูจาก ถ้าเกิดนักเรียนจะอ่านหนังสือก็ดูหนังสือพิมพ์นะในช่อง ในอย่าไปอ่านแต่นิยายนะครับดูหลายๆอย่างหน่อย อ่านหนังสือมากเราก็มี โอกาสได้รับความรู้มากกว่าคนอื่นเขา